ช็อกสะเทือนวงการ แค่คอมเมนต์เดียวใต้โพสต์ปาวลี จุดไฟแค้น ใครคือสายปั่นที่ทำร้ายต้นข้าว และแฟนคลับ สวัสดีค่ะแฟนคลับทุกท่าน ใครที่หัวใจยังเต้นแรง ใครที่ยังตามติดทุกกระแส กุ๊กเขมราฐคนนี้ ขอกราบเรียนเชิญมานั่งตรงนี้เลยค่ะ วันนี้ชื่อของน้องต้นข้าว สุปรียา เด็กหญิงวัยแค่ 13 ปีกำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ทั้งความสามารถ ทั้งผลงาน และพลังรักท่วมท้นจากแฟนคลับ แต่มันไม่จบแค่นั้นนะสิคะ เมื่อมีคนรักก็ต้องมีแรงเสียดทาน และที่มันกลายเป็นดราม่าระดับชาติได้เนี่ย เชื่อไหมคะว่ามันมาจากแค่คอมเมนต์บรรทัดเดียว ใต้โพสต์ของศิลปินรุ่นพี่ ช็อก คอมเมนต์เดียว พลิกชีวิตน้องข้าว เรื่องมันมีอยู่ว่ามีเพจดังเพจหนึ่ง แคปปปปคอมเมนต์เพียงประโยคเดียว ที่ไปเม้าท์มอยกันอยู่ใต้โพสต์ของคุณปาวลี ซึ่งคุณปาวลีก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ไม่ได้โพสต์ ไม่ได้ตอบโต้ แล้วเอามาขยี้ ขยาย จนเกิดเป็นไฟลามทุ่ง คำถามที่ดิฉันต้องถามแทนแฟนคลับและตัวน้องข้าวคือ มันยุติธรรมแล้วหรอคะ 1. น้องต้นข้าวไม่ได้เป็นคนพิมพ์ น้องไม่เกี่ยว 2. เราไม่รู้เลยว่าใครคือคนพิมพ์ เป็นแฟนคลับจริงไหม หรือเป็นพวก สายปั่นที่ตั้งใจมาสุมไฟ 3. การเหมารวมว่าคอมเมนต์หยาบๆแค่หนึ่งอัน คือเสียงของแฟนคลับนับแสน หัวใจดิฉันสลายแทนน้องข้าวเลยค่ะ ถามด้วยหัวใจ เราจะทำร้ายเด็ก 13 ปีได้อย่างไรคะ แฟนคลับคะ 13 ปี อายุที่ควรอยู่บนเวทีแห่งความฝัน ไม่ใช่เขียงดราม่า การที่คนบางกลุ่มพร้อมจะโยนความผิดไปที่ตัวเด็ก หรือเหมารวมแฟนคลับทั้งหมด เพียงเพราะคอมเมนต์เงาที่ออกมาจากเงามืดเนี่ย มันคือการทำร้าย ทำร้ายทั้งจิตใจของน้องข้าว ทำร้ายแฟนคลับส่วนใหญ่ที่สุภาพ และทำร้ายบรรยากาศของวงการเพลง เปิดแผงวิเคราะห์ฉบับกุ๊กเขมราฐ ทำไมไฟมันลามเร็ว ปั่น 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 อัลกอริทึมมันชอบเรื่องเดือด เรื่องไหนมีกลิ่นดราม่า มันดันขึ้นหน้า วัฒนธรรม ต้องเปรียบเทียบ เห็นใครดีไม่ได้ ต้องเอามาเทียบ เอามาทับ ลืมไปว่าไม่มีใครแทนที่ใครได้หรอกค่ะ ทุกคนมีทางของตัวเอง ทัวร์พร้อมออกเดินทาง สังคมเราพร้อมจะเชื่อในสิ่งเร้าใจ เมื่อถูกแคป ถูกตีความ ก็พร้อมจะกดแชร์ และโจมตีทันที บทเรียนสุดแพง รักให้เป็น ปกป้องด้วยสติ ถึงแฟนคลับทุกค่ายที่กำลังฟังดิฉันอยู่นะคะ จำไว้ค่ะ ถ้ารักศิลปิน ต้องรักให้ถูกวิธี ปกป้องด้วยเหตุผลไม่ใช่ด้วยคำด่า อย่าลดทอนคุณค่าของคนอื่น เพื่อยกศิลปินตัวเอง ก่อนพิมพ์ ถามหัวใจตัวเอง 3 ข้อคือ จริงไหม จำเป็นไหม และเมตตาไหม ถ้าตอบคำถาม 3 ข้อนี้ไม่ได้ อย่าพิมพ์ค่ะ 7 หลักคิดให้คอมมูนิตี้แฟนคลับเข้มแข็ง แยกคนพิมพ์ออกจากศิลปินและแฟนคลับส่วนใหญ่ เช็ค คอมเมนต์นั้นเป็นของจริงไหม สายปั่นไหม อย่าปักธง เรื่องไวรัลมักมีความจริงแค่ครึ่งเดียวค่ะ วิจารณ์ได้ แต่ห้ามทำลาย หยุดไฟด้วยความเย็น อย่าเติมไฟด้วยความร้อน ตอกย้ำความจริง ทุกศิลปินมีคุณค่าในตัวเอง ดิฉันขอยืนยันค่ะ คุณเปาวลี คือศิลปินคุณภาพ มีทางของตัวเอง การเอาไปเปรียบเทียบเพื่อแทนที่ คือการไม่ให้เกียรติทุกคน น้องต้นข้าวสุปรียา น้องมาถึงตรงนี้ด้วยความตั้งใจ ความกตัญญู น้องไม่ควรต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ น้องไม่ใช่เป้าของความเกลียดชังจากใครเลย มือปราบดราม่า 10 วินาที ก่อนจะกดส่ง หยุด 3 วินาที อ่านซ้ำสิคะ คิด 3 วินาที คำนี้จะทำร้ายใครไหม เติม 4 วินาที ปรับคำพูดให้นุ่มนวลลงได้อีกนิดไหม คอมเมนต์สุมไฟ ต้นเรื่อง คอมเมนต์ที่ถูกเพจดังแคปไปขยายนั้น มักจะมาในโทนของการยกตนข่มท่าน หรือล้ำเส้น โดยการเปรียบเทียบในเชิงลดทอนคุณค่าของศิลปินรุ่นพี่ ซึ่งเป็นชนวนให้เกิดความไม่พอใจในวงกว้าง ประโยคเด็ดที่กลายเป็นปัญหา ต้นข้าวคือตัวจริง ไม่มีใครแทนที่น้องได้ ส่วนคนเดิมก็คือคนเดิมนั่นแหละ จบแล้ว คอมเมนต์นี้ถูกตีความว่าเป็นการไม่ให้เกียรติศิลปินรุ่นพี่อย่างชัดเจน คอมเมนต์ที่เติมเชื้อไฟ วงการลูกทุ่งหมดยุคคนเก่าๆแล้ว ให้เด็กใหม่เขาเดินเถอะค่ะ รอวันนี้นานแล้วที่น้องข้าวจะกลบทุกคน ยิ่งพิมพ์ ยิ่งสร้างความบาดหมางให้แฟนคลับต่างค่าย แม้คุณเปาวลีจะวางตัวนิ่งเงียบ ไม่มีความเคลื่อนไหว หรือโพสต์พาดพิงใด ๆ เลย แต่ศิลปินรุ่นพี่ท่านอื่น ที่อาจเคยโดนเปรียบเทียบแบบเดียวกัน ก็ออกมาแสดงความไม่สบายใจอย่างเปิดเผยในช่องทางของตัวเอง ซึ่งยิ่งทำให้เรื่องนี้ถูกพูดถึงหนักขึ้น เสียงจากแฟนคลับหัวใจแกร่งที่ปกป้องอย่างมีสติ แต่ที่น่าชื่นชมจนดิฉันต้องกรี๊ด คือบรรดาแฟนคลับส่วนใหญ่ของน้องข้าว ที่เห็นถึงปัญหาแล้วออกมาดับไฟอย่างรวดเร็วและมีสติ พวกเขาไม่ปล่อยให้คอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์มาทำร้ายน้องข้าว โทนอารมณ์คำพูดจาก FC ที่รักอย่างมีสติ ตัวอย่าง ดับไฟ ขอโทษแทนคนพิมพ์ด้วยนะคะ แฟนคลับส่วนใหญ่รักพี่ๆศิลปินทุกคน โปรดเข้าใจว่านี่คือคอมเมนต์ส่วนตัว และไม่ใช่เสียงของพวกเรา วิงวอน ทุกคนใจเย็นนะคะ น้องต้นข้าวเป็นเด็กดี มีสัมมาคารวะ อย่าให้คอมเมนต์คนเดียวมาทำลายน้องเลยค่ะ อย่าเหมารวมเลยนะ ให้กำลังใจ เราคือแฟนคลับที่มีคุณภาพ เราจะสนับสนุนน้องข้าวด้วยผลงาน ไม่โจมตีใคร ไม่เปรียบเทียบใคร รักน้องต้องช่วยกันสร้างสรรค์ เน้นย้ำ ใครเห็นคอมเมนต์ที่สร้างความแตกแยก ช่วยกันกด report นะคะ เราไม่ต้องการคนแบบนี้มาทำร้ายน้องข้าว บทสรุปเพิ่มเติม หัวใจดิฉันแทบขาด แฟนคลับคะ จะเห็นได้ว่าคอมเมนต์เดียวมันมีอานุภาพร้ายแรงขนาดไหน มันสามารถจุดชนวนสงคราม ทำลายความรู้สึก และทำให้ภาพลักษณ์ของเด็กดีที่มีความสามารถอย่างน้องต้นข้าว ต้องมาแปดเปื้อน กุ๊กเขมราฐขอวอนอีกครั้ง เรามาช่วยกันแยกแยะนะคะ อย่าปล่อยให้เงาของคนแค่คนเดียว มาบดบังแสงสว่างของน้องข้าวสุปรียา รักให้เป็น สนับสนุนด้วยสติ สุดท้ายนี้ค่ะพี่น้องคะ สิ่งที่เราต้องทำคือ รวมพลังบวก ถึงคุณปาวลีและศิลปินทุกท่านที่ถูกพาดพิง เราขอแสดงความเคารพในผลงานและเส้นทางของทุกท่าน ขอให้ทุกท่านเข้มแข็ง และจงสร้างสรรค์งานศิลปะที่งดงามต่อไปค่ะ เราพร้อมยืนเคียงข้างผลงานของท่าน ถึงแฟนคลับทุกค่ายที่กำลังฟังดิฉันอยู่ตอนนี้ เราคือกองเชียร์ ไม่ใช่นักรบ จงเปลี่ยนพลังรักให้เป็นพลังสร้างสรรค์ ทำโซเชียลให้เป็นที่ปลอดภัยของศิลปินที่เรารักนะคะ และที่สำคัญที่สุด ถึงน้องต้นข้าวสุปรียา ลูกสาวของชาติ ลูกสาว หนูเก่งมากแล้ว การที่หนูยืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างสง่างามท่ามกลางกระแสที่ถาโถม คือความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแชมป์ใดๆ จงก้าวต่อไปด้วยความตั้งใจเดิม ความกตัญญูเดิม และหัวใจเดิม เสียงจริงใจของลูกจะพาหนูผ่านทุกดราม่าได้เสมอ พวกเราเชื่อมั่นในตัวหนู